สตรีมสดใน Twitch ที วี NEWWIIE ทุกวันนะครับผม
ครับตอนนี้ คู่แรกครึ่งแรกกำลังจะเริ่มครับขอเช็ค perk ก่อนนะครับว่ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่ ไม่มีครับ โอเคเริ่มเกมได้เลยครับตอนนี้ มาครับ killer เป็นตัวตลกครับ เหมือนจะเห็นคนแรกแล้วครับ เหมือนเจนสองคนด้วยเหมือนเจนสองคนด้วยครับตอนนี้เอายังไงครับจะไล่ใครเป็นคนแรกครับจังหวะนี้ไล่เมกโทมัสก่อนครับอยู่ที่ขอบ map นี้จะจุกยังไงครับ จะจู้ยังไงครับขอบ map อย่างนี้ปาขวดดักไว้ก่อนเลยครับปาขวดดักต่อครับปาอัดโดนแล้วครับ นิ้วแดงครับอย่างที่รู้ๆกันอยู่ครับ ทีเดียวนอนแบบนี้ ในฝั่ง surgarboi ต้องแจ้งเพื่อนแล้วครับว่า killer พก add-on แดงมา แขวนในแม่เทพครับ เป็นแต้มแรกของทีมกรี๊ดแตกไปแล้วครับตอนนี้ ที่เหลือกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเอ็นโฟครับ ปั่นไฟกับเดกุอยู่ครับ ฟิลิสแกนน่าจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าครับ เหมือน killer จะมาเช็คครับจะมาเช็คในแมสปาควันไว้ก่อนครับพังไม้ต่อครับเดินไล่ต่อเลยครับ ด่านนี้เป็นด่าน Rotten Field นะครับทุ่งเหม็นเน่าครับ ปาขวดไปข้างหน้าครับด้านหน้ามีแมสอะไรให้เล่นครับเป็นแมสทึบครับกระโดดทันครับ รอบนี้ยังทันอยู่ครับ ด้านหน้าน่าจะมีไม้อยู่ด้านขวาให้เล่นครับแต่ต้องพังไม้ก่อน จังหวะนี้จะมีใครจะไปช่วยเพื่อนไหมครับหรือจะปล่อยเพื่อนตกเฟสครับด้านหน้ามีแมสเทพอยู่ลากมาเล่นตรงเพื่อนโดนแขวนครับปาอัดหลังโดนไปหนึ่งทีกระโดดทันครับ กระโดดทันครับตรงตรงนี้ ยังไงครับอย่างนี้ไม่มีคนมาช่วยครับจะล้มคู่ไหมครับ น่าจะใกล้แล้วครับ น่าจะใกล้แล้วครับ แต่ช่วยลงมาจากตะขอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ killer ชง ชงนมไว้ก่อนครับ ยังไงครับ ที่เหลือปั่นไฟต่อครับตอนนี้เครื่องยังไม่ได้สักเครื่องเลยครับ killer แขวนไปสองคนแล้วครับ ยังไม่ได้สักเครื่องเลยครับ มีระเบิดครับ มีเสียงระเบิดครับเอาได้ยินสิครับอย่างนี้ ยังไงครับ เดินขึ้นเนินครับ หาแนว หาลงมาจากด้านล่างเลยครับ มองลงไปด้านล่างเลยครับ เหมือนเขาจะปล่อยเพื่อนแล้วปั่นไฟกันแล้วนะครับตอนนี้ มันจะปล่อยเพื่อนแล้วปั่นไฟกันแล้วครับ เนกุก็ปั่นอย่างต่อเนื่องครับ ยังไงครับ killer น่าจะต้องเดินกดโซนบ้างแล้วครับ ต้องเดินกดบ้างแล้วครับตอนนี้ เดินมาที่คอกหมูก่อนเลยครับน่าจะเจอแน่นอนครับเพื่อนตก phase แล้วครับเพื่อนตก phase แล้วครับปาขวดดักหน้าครับปาขวดอีกทีนึงยังไม่โดนครับโดนแล้วตีทันเรียบร้อยครับจะได้แต้มแขวนสองไหมครับเราไปดูกัน แขวนสองทันไหมครับแขวนสองทันไหมครับน่าจะทันครับไม่มีใครไปช่วยครับ น่าจะทันครับ อยู่ไกลมากครับ รีบๆแขวนครับรีบๆแขวนครับเอาแขวนสองครับ killer ทันไหมครับทันไหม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  ทันครับได้แต้มแขวนสองไปแล้วครับ แล้วเครื่องเหมือนกำลังจะได้หนึ่งเครื่องครับ surgarboi killer ได้แขวนสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้มาไล่ฟิลลี่สแกร์ครับอยู่ที่แมเทพ ตัวตลกนี่วนยากด้วยครับคือโดนขวดแล้วมันต้องเปครับ ติดหนืดต้องเปเลยครับ ด้านนี้ว่ายังไงครับ killer ไล่ไม่หลดละครับกระโดด เล่นฟางไหมครับ killer เล่นฟางครับเราก็โดดกลับมาด้านหลังช่วยกันแล้วครับ กระโดดมาอย่างนี้ ปาขวดดักไม้ครับปาขวดต่อน่าจะโดนขาครับนอนไปแล้วครับ killer น่าจะได้แต้มแขวนห้าครับที่เหลือลุมปั่นไฟเลยครับ ลุมปั่นไฟครับ ตอนนี้เป็นแต้มที่ห้าของทีมกรีดแตกนะครับเปิดตัวมาได้อลังการอยู่ครับ killer เดินเลาะครับเดินเลาะครับ ด้านหน้าเจอครับเจอครับอยู่แมทอยู่แมทหมู่ครับปาขวดดักไปก่อนคาดว่าข้ามมันยังไม่ข้ามครับเขาบีบโซนได้ยัดไหมครับยังไม่ยัดครับเพราะว่ายัดไปไม่น่าจะทันตอนนี้ยังไงครับฉีกไปยังแมททึบด้านหน้าปาขวดดักเรื่อยๆครับปาเรื่อยๆครับ จังหวะนี้เข้าแมททันไหมครับไม่มีไม้ครับ โดนตีนอนไปก่อน เหมือนมีเครื่องระเบิดครับ อยู่เรืออ่าวโมริครับไปแล้วครับคนแรกครับ โมริแล้วครับ ตัดนิ้วกันเลยทีเดียว ตอนนี้ที่เหลือกำลังลุมเครื่องปั่นไฟครับ ต้องจุ่มเครื่องแล้วครับเอาแต้มให้ได้มากที่สุดครับ killer ก็เดินเลาะหาสิครับ อ่าเหมือนจะเจอเป็นเครื่องที่ใกล้จะเสร็จแล้วด้วยครับเป็นเครื่องที่ใกล้จะเสร็จครับ นอนไปก่อนครับ แต้มที่เจ็ดของ killer กำลังจะมาแล้วครับ แล้วก็มาไปที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลือคนปั่นเพียงคนเดียวคือเดกุครับ killer แวะมาโซนก่อนเลยครับ ปั่นต่อครับฟิวสแกร์ เดกุคาดว่าไม่น่าจะมาช่วยหรอกครับน่า น่าจะจุ่มคนละเครื่องแล้วเอาสองเครื่องมากกว่าครับ เพื่อทำแต้มให้ได้มากที่สุดแต่ killer ก็รู้ครับเขารู้ ว่าเซอร์ไม่น่าจะมาช่วยครับมาเดินกดเครื่องดีกว่าไม่ปล่อยให้เซอร์ได้ปั่นไฟครับ ตัดแต้มเซอร์ครับมาขวดแม่นมากครับลงกลางหลังเลยครับเมื่อกี้ แต่เขาเจ็บอยู่แล้วครับ moonwalk มาทีนึงจะ step ตู้โดนจกคาตู้ไปก่อนครับ ช่วยกันไหมครับเดกุ ตัดสินใจที่จะเสร็จเครื่องนี้ครับ เป็นแต้มที่แปดของ killer ไปแล้วครับ เครื่องนั้นเสร็จจริงๆด้วยครับ เอาเหมือนเจอคนสุดท้ายเกมจบไหมครับจะได้แขวนสามไหมครับอย่างนี้ จะได้แขวนสามไหมไม่น่าจะทันไหมครับรูปตะขอน่าจะหายไปก่อน ตีไปก่อนทีหนึ่งครับ ไม่น่าทันครับรูปตะขอหายไปก่อนครับอดได้แขวนสามครับ เกมก็ดำเนินมาถึงจุดจบแล้วครับตอนนี้ครึ่งแรกครับ กรีแตกเก็บสี่ครับ ได้ไปสิบแต้ม surgarboi ได้สี่แต้มครับ ตอนนี้ก็จบไปสำหรับครึ่งแรกแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เหมือนจะเจอหนึ่งคนที่คอกหมูแล้วครับ เจอที่แมทเทพครับตอนนี้ ยังไงครับ ปาขวดดักไปก่อนหนึ่งทีครับ สักครู่นะครับ วาง วางไม้ไปก่อนหนึ่งทีครับโอ้โห โอเคครับเหมือน stream จะกลับมาแล้วนะ stream จะกลับมานะครับตอนนี้ เดินไล่ในแมทเทพต่อครับ ด้านหน้ามีคอกหมูให้เล่นต่อ เอายังไงครับ กระโดดมาหนึ่งทีหรือเปล่า เอไม้ไปอยู่แล้วครับตอนนี้ killer โดนวนค่อนข้างที่จะนานครับ ตอนนี้ปั่นเสร็จไปแล้วครับหนึ่งเครื่อง ล้มไปก่อนครับหนึ่งคนเหมือนจะได้ละสองเครื่องครับตอนนี้ ได้แล้วครับสองเครื่อง พูดนะครับเหมือนคอมมีปัญหา โอเคครับกลับมาแล้วครับตอนนี้ นี่เหมือนเจอหลังเครื่องครับ ยังไงครับ ปาขวดไปก่อน ปาขวดไปก่อนตอนนี้ ด้านหน้า จุกบ้านเล็กงกไม้ไว้ด้วยครับกระโดดหน้าต่างครับ เพราะปาไม่โดนครับ killer ด้านนี้มาช่วยเพื่อนแล้วครับ คุณกายก็ปั่นต่อครับอย่างนี้ เขาเรียกว่าทำงานเป็นขั้นเป็นตอนครับ ยังไงครับ killer เจอสองหรือเปล่าอย่างนี้ เหมือนจะเจอสองครับปาขวดไปดักก่อนหนึ่งทีปาต่อโดนแล้วครับอย่างนี้ตีนอนไปก่อน ตีนอนไปก่อนครับจะเป็นแขวนสองของทีม surgarboi ครับอย่างนี้ แขวนตรงเครื่องด้วยครับจะได้คุมเครื่องด้วย บีบให้เป็นตัวฟรีสองตัวครับตอนนี้ แล้วก็แขวนเป็นที่เรียบร้อยครับ แขวนเป็นที่เรียบร้อยครับ เดินหาครับตอนนี้ killer เหมือนจะโซนแล้วครับ คุณกายก็ไปเปิดเครื่องใหม่ครับเปิดเครื่องใหม่สองคน มีคนจะมาช่วยคนเดียวครับ ถือว่าแบ่งหน้าที่กันทำได้ดีมากครับแยกกันปั่น คนละเครื่องครับถ้า killer เขาโซนปุ๊บก็ได้สองเครื่องแน่นอนครับอย่างนี้ แยกกันปั่นไปเลยครับ แยกกันปั่นมันจะไวกว่าครับ จะช่วยได้ไหมครับตัวตัวตัวตลกนิ้วแดงนี่ ควรจะเข้าสองด้วยครับจริงๆ น่าจะเอาตกเฟสครับแต่ตกเฟสไม่ได้แต้มครับ ดิ้นแล้วครับเอาดิ้นหลุดครับมีของดีครับเก็บของดีเอาไว้ครับ มีคนจะมาล้มแทนครับสเต็ปขาล้มไปแล้วครับ และกำลังจะเป็นแต้มแขวนที่สามของทีม surgarboi ครับอย่างนี้ เนี่ยครับเครื่องนะครับแยกกันปั่นครับ แต่ปล่อยมือนะครับคนนึง น่าจะได้อีกหนึ่งเครื่องครับ สองเครื่องแน่นอนครับไม่ได้ปล่อยมือนานครับ เอาเจอใครอะเจอใครครับ เจอได้ของคุณกายครับต้องปล่อยจากเครื่อง น่าจะได้เครื่องเดียวครับอย่างนั้นน่าจะต้องมีคนไปซ้ำครับถึงจะได้ ไล่มาด้านหน้ามีแมเทพให้เล่นครับ น่าจะลากได้นานอยู่ครับ แต่ตัวตลกก็บีบไม้ดีครับตอนนี้ข้ามหน้าต่างมาก่อน เดินไล่ต่อครับแต่เขาไม่หลงง่ายๆครับ กระโดดกลับอย่างต่อเนื่องครับในเมื่อไม่มี perk กั้นหน้าต่างครับ moonwalk ครับ moonwalk เขาตัดสินใจจะวนรอบนอกแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้โทเทมไฟพังไปแล้วครับ วนมาครับ ยังไงครับกระโดดหน้าต่าง โดนตีก่อนหนึ่งทีครับอยู่ได้นานอยู่ครับ เครื่องน่าจะเดินครับอย่างนี้ เครื่องเดินแน่นอนครับจะเสร็จสองเครื่องครับตอนนี้ moonwalk มาสองตลบครับยัดไม้ ตีไม่โดนครับไอ้ด่านนี้ตรงแมทเทพมันจะมีแง่งครับ ด่านฟาร์มครับ ด้านหน้าฉีกมาเจอเป็นแมสทึบกับรอบ safe zone ให้เล่นครับ ตัดสินใจจะวนรอบ safe ก่อนครับเขาวนอีกฝั่งหนึ่งครับ เอากลับไปที่แมสเทพครับ กระโดดไหมไม่กระโดดครับมีการยึกหลอก killer ไปหนึ่งที ยึกหลอก killer ไปหนึ่งทีน่าจะกระโดดของจริงเลยไหมครับรอบนี้ ก็ยังไม่กระโดดอยู่ครับ เขาฉีกแล้วครับ killer เข้าไม้ทันครับ เปแล้วครับได้แล้วครับหนึ่งพันนะครับ กระโดดกลับครับ กระโดดกลับครับยังไงครับรอบนี้น่าจะโดนแล้วไหมครับ โดนแล้วครับคุณกาย แต่แลกมาด้วยเครื่องนี่คุ้มแน่นอนครับ ตอนนี้จะเสร็จตั้งกี่เครื่องแล้วครับเครื่องแรกไปแล้วครับจะเสร็จสามเครื่องครับจะเสร็จสามเครื่องครับ แต้มที่สี่ของ killer ครับตอนนี้จะเสร็จสามเครื่องแล้วครับ หนึ่งอีกหนึ่งเครื่องครับเหลืออีกหนึ่งเครื่องเท่านั้น เหลืออีกหนึ่งเครื่องเท่านั้นและกำลังจะเสร็จครับ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็โดนนิ้วแดงต่อ killer จะได้แต้มแขวนสองหรือไม่ครับ เพื่อนอยู่ไกลครับ จะได้ไหมครับแขวนสอง ลงใต้ดิน ทันไหมครับ ทันไหมครับแขวนสอง น่าจะทันครับเพื่อนอยู่ไกลครับ เป็นแขวนสองครับเพิ่มอีกสองแต้มครับแต้มแขวนแล้วก็แต้มโบนัสครับรวมเป็นสองแต้มครับ ช่วยกันแล้วครับ killer ได้แขวนสองครับ ทำได้ดีครับ killer ตอนนี้เจอใครหรือเปล่าครับ น่าจะน่าจะต้องปล่อยเพื่อนตายครับแล้วออกประตู ใต้ดินนี่ไม่น่ามีใครเสี่ยงไปช่วยแน่นอนครับยิ่งเป็นตัวตลกนิ้วแดงอีก แค่ตัวธรรมดานี่ก็ช่วยยากแล้วครับ นิ้วแดงนี่ไม่ไหวครับ ออกสามคุ้มกว่าเป็นเห็นเห็นครับ ออกสามครับ ใช้เพื่อผู้คนด้วยครับ น่าจะออกแล้วครับ มีการยื้อรอด้วยนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วครับ ค้างอ๋อไม่ได้ค้างเรื่องอยู่นี่ โอเคครับ คู่แรกก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ จี จี ครับ
When I'm over, I'll be silent beside you, and the words won't be enough. And I will need to know remains on our faces, but I will carry on forever.